ในมือผมมีระเบิดอยู่ ผมจะเอาระเบิดนี้ไประเบิดบ้าน NPC ถึงเวลาระเบิด ตู้ม อุ้ยเราระเบิดได้รัวๆเลย เออ ตัวเราเหมือนทุ่นระเบิดนะทุกคน ว้าว นี่แน่บ้านของพวกคุณ ผมเป็นนักทำลายล้างบ้าน นี่แน่ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบ โอ้โห หมดเกลี้ยง <laughs> โอ้ย ทำไมคนนี้ระเบิดใหญ่จังเลย อ๋อ เขาซื้อตรงนี้ใช่ไหม ราคาพันสี่เลยเหรอ อ่ะ โอเค อัปเกรดเป็นระเบิดที่ใหญ่ขึ้น อันนี้คืออะไร ปลดล็อกการระเบิดใช้ราคา เจ็ดร้อย เหรียญ โอ้ ผมได้เป็นเอฟเฟกต์ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองหมื่นเก้าพัน มีมากพอที่จะอัปเกรดระเบิดเป็นเลเวลสามแล้ว โอ้โห นี่ไง เหมือนคนนี้เลย เดี๋ยวเรามาอัปเกรดนิดนึงนะ อัปเกรดระยะความกว้างของระเบิดเรา โอ้เรามีเงินแป๊บเดียวหลักหมื่นแล้วนะ เดี๋ยวเราอัพน้ำมันด้วย โอเค ประมาณนี้แหละ มาดูกัน หลังจากอัปเกรดระยะมันจะเป็นยังไง อ๋อ ผมเพิ่งเห็นว่าถ้าเรากด spacebar แล้วมันจะพุ่งลงไปเลยนะทุกคน นี่นี่นี่เตรียมแล้วก็อื้อกด spacebar คือการพุ่งลงไปเลยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อโอเคโอเค ถ้าน้ำมันใกล้หมดแล้วระยะมันก็จะเล็กลงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันขึ้นหน่อยนึง น้ำมันเราระดับเก้าเอง ไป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  มาแล้วระเบิดทำลายล้างเมืองของพวกคุณไงล่ะ นี่แน่ มาเสิร์ฟถึงที่เลยนะ โอ้ทุกคนเรายังมีน้ำมันเหลืออีกเยอะเลย เออ เรียบร้อย หายเกลี้ยง เมืองที่สองมา เมืองที่สองก็มา มาเลย เมืองที่สอง เดี๋ยวเราจะอัปเกรดถังน้ำมันเรื่อยๆเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเราอยากได้เงินเร็วๆ เราต้องมีถังน้ำมันเยอะๆนะ โอเค รอบแรก เรียบร้อย คือเราต้องเล็งดีๆนะ โอ้มเรียบร้อย เมืองต่อไปมา โอเค เมืองที่สาม โอ้ย รู้สึกเมืองที่สามวงจะเล็กลงมากเลยนะเนี่ย น่าจะไม่พอที่จะทำลายล้างเมืองอียิปต์ได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาซื้อระเบิดเชอร์รี่นะทุกคน เลเวลสี่ นี่ ลูกระเบิดยักษ์ของเรา อืม แต่ของเราก็เท่เหมือนกันนะ ระเบิดแบบธรรมดาก็เท่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าครั้งนี้ก็จะยังไม่เคลียร์นะทุกคน ระยะเราเล็กเกินไปนะ โอเค เราต้องซื้อถังน้ำมันเพิ่มอย่างน้อยก็ต้องอีกสองถังเลยนะ เออ อีกนิดเดียว หุ้ย โอ้ทุกคนจบเลย พอไหมเนี่ย เฮ้ย เราเคลียร์อียิปต์ได้แล้ว โอ้ย ตอนนี้เรามีสี่แสนแล้วเนี่ย ลืมดูเลย มัวแต่ไประเบิดบ้าน NPC มั่ว เพลินมากเลยนะทุกคนเกมนี้ เดี๋ยวเรามาซื้อระเบิดลูกใหญ่ขึ้นกันดีกว่านะ อ่า เดี๋ยวเราสุ่มได้นิดนึงนะ ใช้ สองหมื่นสามพัน เอง ขอดีๆ ขอดีๆ เฮ้ย โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ เอง แปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ได้เป็นบวกน้ำมันสอง บวกรัศมี บวกสาม คูณเงิน หนึ่งจุดห้า โอ้โห โคตรดีเลยเนี้ย ดูรัศมีสิ <laughs> คือเราต้องไปดูที่อียิปต์นะทุกคนว่ารัศมีมันเยอะขึ้นมากแค่ไหนนะ โอเคมาอียิปต์ผมมาแล้ว เออ มันก็มันก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ ก็รู้สึกได้อยู่ อ่าโอเค ส่วนน้ำมันก็มีถึง สิบห้า เลยนะ ตรงนี้นี่คุ้มมากนะทุกคนจำเป็นมาก มันเหมือนเป็นทั้ง buff แล้วก็เปลี่ยนทั้งเอฟเฟกต์ของการระเบิดให้เราเลยนะ นี่ทุกคนเราเหลือน้ำมันเพิ่มสี่กับโลกใหม่นะ อันนี้เป็นโลกที่ห้านะทุกคน โอ้โลกที่ห้าวงก็พอๆกับอียิปต์เลย น้ำมันไม่พอนะทุกคน เราต้องอัปเกรดน้ำมันเยอะๆหน่อยนะ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดเป็นกล่อง ที เอ็น ที ได้แล้วนะทุกคน คือมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ใช่ไหมอ่าโอเค คือเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะ ถ้าเราปล่อยไปมันก็จะอัตโนมัติให้เราเลยใช่ไหม โอ้ เป็นการอัตโนมัติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ รู้สึกเสียระเบิดไปฟรียังไงไม่รู้อะใช้ระเบิดเยอะมากต่อด่านนึงเนี่ย คือปกติการที่ผมจะไปด่านต่อไปจากด่านอียิปต์เนี่ย น้ำมันจะเหลือสักประมาณ เจ็ดแปด อันอะแต่ว่าตอนนี้ อืม ไม่น่าจะเหลือพอไปด่านต่อไปได้นะ มาแล้วทุกคน ผม เอ เอฟ เค ไว้แป๊บเดียวเอง ตอนนี้มีเงินอยู่ สาม ล้านแล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อถังน้ำมันใหม่เลยนะทุกคน เป็นเหมือนถังน้ำมันมากกว่าที่จะเป็นระเบิดนะ เฮ้ย ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมชอบของถูก มา มาสุ่มกันเลยทุกคน โอ้ ได้มาเป็นอะไรเนี่ย บวกระยะขึ้นสาม อุ้ย โอเคนะ บวกตั้งสามเนี่ย ผมกำลังต้องการระยะพอดีเลย เดี๋ยวเราไปลองกันนะทุกคน ผมว่ามีสิทธิ์ที่เราจะเคลียร์โลกนี้ได้นะ นี่แน่ ระเบิดให้หมดเลย โห เหลือเหลือ ผมว่าเหลือเลย เหลือแน่แบบนี้ เออ เออ เอาเหลืออีกคนนึงตรงนู้น เออ เคลียร์แล้ว ในที่สุดก็มาด่านหกได้สักที อ้าว หมดพอดี น้ำมันหมด ผมว่าโอเคเลยนะทุกคน ไอระยะสามเนี่ย คือมันดูเหมือนเป็นของไม่ดี แต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะดีอยู่นะ โอ้ย เล่นแป๊บเดียวมีเงิน สิบเอ็ด ล้านแล้ว มาซื้อเลยแบตเตอรี่ แต่เราไม่ได้อัปเกรดระยะถังน้ำมันเลยอะโอเค เราอัปเกรดระยะก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมรู้สึกผมเน้นระยะมากเลย ผมเป็นบ้ากับระยะนะทุกคนตอนนี้ โอ้โห ระยะเราอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เลยนะ มาดูกันว่าระยะ ยี่สิบเก้า เนี่ย มันจะ โอ้โห ไอ้โลกแรกคือแบบกว้างทะลุเลย โลกสองก็ทะลุ มาโลกสามมันจะต้องสองรอบนะปกติ รอบนี้ อ่า รอบนี้ทีเดียวได้เลยนะทุกคน อียิปต์ โอ้ อียิปต์วงใหญ่ขึ้นแบบชัดเจนเลยนะ เออ อุ้ย อียิปต์ก็แค่สามรอบเองมั้งเนี่ย ใช่ไหม เราเหลือตั้งแปดถังเลยทุกคน อื้อหือ รวยเละเลย โลกนี้นี่ เออ เน้นพวกแบบตึกตึกสูงๆนะ มันได้เงินเยอะดี ถ้าผมแนะนำนะทุกคนให้เราพวกระยะนะทุกคน ระยะมันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากจริงๆ เนี่ยแป๊บเดียวเราเคลียร์ได้ละ คือถ้าเราไปเน้นเรื่องระเบิด ความแรงระเบิดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ มันก็ดีแหละ มันก็ต้องควบคู่กันไป แต่ว่าถ้าเราอยากเกมจบไวๆ ผมว่าระยะก็น่าสนใจดีนะทุกคน มาลองโคล่าระเบิดกันดีกว่า โอ้ มามามาเมืองนี้แหละ ประชากรไม่ค่อยแออัด ทำให้กำจัดยากมากๆเลยนะ มาดูว่าเมืองนี้ มันก็ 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 มันก็ดีขึ้นนิดนึงนะทุกคน ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงเวลาเปลี่ยน skill เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย อย่างเท่เลยสีแดง ระเบิดสีแดง เหมือนเกมรู้ใจ บวกรัศมีแปด แล้วก็คูณเงิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอ้ my god โอ้ คือครั้งที่แล้วคือบวก บวกรัศมีแค่สามใช่ไหม ครั้งนี้บวกแปด แถมคูณเงิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ละ เหลือ สิบสี่ ถังนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะสามารถเคลียร์โลกนี้ได้หรือไม่ เออ เหลือเก้าแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะพอแล้วนะ เมื่อกี้เราก็อัปเกรดไปหลายรอบอยู่นะเนี่ย น่าจะพอนะทุกคน นี่ไง พอ ผมว่าพอละ โอ้ย ผิดทางไอ้บ้า เสียน้ำมันฟรี เออ เรียบร้อยปิดฉากโลกเก่า มาเจอโลกใหม่ โลกอะไรเนี่ย พีระมิดที่ถูกสาป เป็นพีระมิดเหมือนเดิม แต่ถูกสาปนะทุกคนครั้งนี้ โอเคทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมเล่นมาเกือบชั่วโมงหนึ่งละ โดยรวมแล้วสนุกดีนะทุกคน เพลินมาก ใครที่ว่างๆลองมาเล่นดูนะครับผม คุณอาจจะแบบติดจนเลิกเล่นไม่ได้เลยก็ได้นะ